มาดูแนวทางสำรองนะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ลองดูว่าตัวนี้จะเข้าด้วยหรือเปล่านะครับผม ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ 5 5 นะครับผมนับ 1 2 แล้วก็เป็น 6 แล้วก็นับ 1 2 ก็น่าจะเป็น 7 นะครับผม หลักร้อยนะครับ ได้ 7 ตัวหนึ่งนะครับผม เรามาดูหลัก 10 หลัก 10 มี 9 นะครับผม 9 นับมา 1 2 ก็จะเป็นเลข 1 ก็คือนับเลขคี่นะครับผม 9 1 แล้วก็นับมา 1 2 อันนี้น่าจะเป็น 3 นะครับผม เป็น 3 ก็ไปนับแบบเลขคี่นะครับผม คี่ก็คือ 9 1 3 อันนี้ก็ 5 6 7 เรียงครับ ทีนี้หลักหน่วยเป็น 7 7 1 2 ก็น่าจะเป็น 8 นะครับ 7 8 1 2 ตรงนี้น่าจะเป็น 9 7 8 9 นะครับผม16 พฤษภาคมก็จะได้ 739 นะครับผม16 พค 65 นะครับผม ได้ 739 อีกตัวหนึ่งนะครับผม ลองดูนะครับผม นี่คือแนวทางของงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะครับ ลองดูนะครับผม ลองดูนะครับผม ครับ ลองคำนวณออกมาได้แบบนี้นะครับผม ลองดูนะครับ ลองดูครับผม